ขอรับ ข้าขอให้สัตย์สัญญา ต่อหน้าฟ้า ต่อหน้าพระแม่ธรณี ว่าจะขอ รักรำหับ ตราบจนชีวิตของข้าจะหาไม่
ตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้ว พ่อเจ้าบ่าวมีอะไรเลี้ยงแขกไหมเล่า
อ่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ก็ในเมื่อวันนี้ทุกคนมากันมากมายก็จะเสียเวลาทำไมเล่า
เออ
กับข้าวกับปลาน่ะเตรียมมาพร้อมแล้ว
เจ้าภาพเจ้าภาพอ่า
เลี้ยงกันให้อิ่มหนำสำราญกันนะวันนี้เลย
เดี๋ยวกินด้วยกันโต๊ะจีนหามาแล้ว
ตัวที่หามาแล้วหามาจากไหนอะพ่อหมอ
นครปฐม
ของใครเนี่ย
เหลือบานโภชนา
เหลือ
เจ้าดังเจ้าดัง
แล้วแล้วมันจะอร่อยเหรอครับ
แล้วมีโต๊ะจีน
อร่อยเจ๊
มีโต๊ะจีนอย่างเดียวเหรอ
ดนตรีก็มี
มีดนตรีด้วยของใครอ่ะ
เงียบเหงามิวสิก
โอ้โห หามาแต่ละอย่าง
เดี๋ยวคึกคืนคึกคืน
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่าอ่ะเผลอแป๊บเดียว
พวกเราสนุกกัน
แดกควายไปแล้ว
ไม่ใช่
ถ้าอย่างนั้นก็ร่วมสนุกกันได้เลยทุกคนไม่ต้องเกรงใจ
มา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  เออเออเออ
อยู่กินใช่ไหมพ่อหมอ
เดี๋ยวอยู่กินกับเขาหน่อย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปไหนซะล่ะ อ้าวอ้าวอย่านัวกันนะเฮ้ยอย่านัวกันนะ
เจ้าอย่าหวั่นกลัวนะ ข้าอยู่เคียงข้างเจ้า
พ่อจ๋า พ่อ พ่อกับแม่ไม่รักลูกเลย จึงเสือกใส่ลูก ให้ไปอยู่กับเขา อีกทั้งป่าเขาลำเนาไพรตรงนี้ ลูกก็ไม่รู้ว่าจะมีอันตรายอะไรแฝงอยู่ พ่อจ๋าแม่จ๋า ถ้าไม่รักลูกก็ฆ่าลูกให้ตายซะเลยสิลูกไม่อยากไป
อย่ากังวลไปหน่อยเลยลูก ดูท่าทางแล้ว เจ้าเนานั้น ก็ไม่ใช่คนชั่วช้า จะดูดูไป เขาจะรักเจ้า มากกว่าชีวิตของเขาซะอีก แต่ถ้าเกิดว่า ก็ทำให้เจ้าเจ็บช้ำน้ำใจ พ่อจะกลับไปรับเจ้ามาเองลูก
อย่ากังวลไปเลยนะลูกนะ ไม่ต้องกังวลลูก
ท่านพ่อตองยิบ ท่านแม่หอย ข้าขอให้สัตย์สัญญา ถ้าหากลำหับร้องไห้ ข้าจะเป็นผู้ซับน้ำตาให้ลำหับ ถ้าหากลำหับ ได้รับอันตราย ข้าจะเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันภัยให้แก่นาง แม้แต่ชีวิต ข้าก็ยอมสละให้นางได้ ท่านสองคนอย่าห่วงเลยขอรับ
ดูแลน้องให้แม่ด้วยนะลูกนะ
ลำหับลูกเอ้ย ข้าเนาลูกชายของพ่อนะรักเจ้านะลูก การที่เจ้าแต่งงานกัน เจ้าจะต้องรอแรมไปอยู่กลางป่าเจ็ดวัน มันก็เป็นประเพณีของพวกเราชาวเงาะ เปรียบเสมือนการดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ เพียงแค่เจ็ดราตรีเท่านั้นนะลูก
เมื่อครบกำหนดเจ็ดวันนะลูก รีบกลับมายังเรือนหอที่แม่สร้างให้ใหม่ รีบกลับมานะลูกนะ
ดูแลน้องให้ดีนะลูกนะ
กังวลนะ
แม่ก็ดูแลน้องนะลูกนะ
ไปลูกไป ไปอยู่กับพี่เขานะ
แม่ก็รักเจ้ามันลูกคนหนึ่งนะลูก
ไปเถิด
ดูแลน้องนะลูกนะ
ใกล้ดึกสงัดแล้ว อากาศเริ่มเย็น เดี๋ยวเจ้าจะได้ไข้ เจ็ดวันเท่านั้น
โชคดีนะลูกนะ
ดูแลน้องนะลูกนะ
เจ็ดวัน และข้าจะรีบกลับมาท่านพ่อท่านแม่
กิน
โอ้ย กินกันนั้นเลยนะพ่อ
ขอบใจมากนะขอบใจมากจ้า
กินกันเยอะๆเลยนะเต็มที่ไปเลย
จำเอาไว้
ขอเตือนนะเว้ยเมาเว้ย
เฮ้ย
อย่าสัวนะเว้ยมึงอย่ารั่วกันนะ
หมอหน้าว่าไงนะ
มึงอย่ารั่วกันนะ
หมอ
ไอ้
อ่า
เมา
ต้องการแก้วนะคะ
นั่งนั่งนั่ง
พี่
บอกกี่หน
กินเยอะๆนี่จะมาขามกินจ้า
นะ
เออแล้วก็บอกจังเลยบอกอยากกินเยอะ
ทำไม
เหล้ามันไม่มีดี
มันจะไม่ไม่ดี
ไม่มีดียังไงอ่ะ
ไม่ดี
ดีตรงไหนอ่ะ
ดีกี
เออ
ขอสักปืดก่อน
กินเลยค่ะ
ของเจ้ามั่ง
เดี๋ยวเลือดนองท้องช้างอ่ะมึงพูดกันอย่างเงี้ย
ขอหน่อยนะคะเดี๋ยว
โอ้โหเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เหล้าใส่คา
ทำไมถึงรู้ว่าไตคา
นี่ดูดิดูดิ
นี่นี่นี่หมากระทืบลง
เออ มันใส่ขาจริงว่ะ
ขาแกขา
โอ้ยเมาแล้ว
กูชักมันไส้หมอผีแล้ว
เฮ้ยอย่าสวนนะเว้ย
ใจเย็นใจเย็นหมอหมอใจเย็นหมอ
หมอเมาไม่เท่าไหร่ครับ
พวกเจ้าทั้งหลายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นยังไงพอหรือเปล่า
ยังยัง
เรื่องเหล้ายาปลาปิ้งเนี่ยขอให้บอกงานนี้มันงานใหญ่งานช้างน้องฉันเองน้องฉันเอง
ไม่เป็นไร
โอ้ยทำไมวะ
เดี๋ยวเต้โอ้ย
เติมเติมเติมได้ไหมเติมได้ไหม
เติมได้เติมได้
ถ้าเติมไม่ได้ได้ลงแม่งเลยหาย
โอ้ใจเย็นๆสิ
บอกแล้ว
ใจเย็น
ไม่อยากให้มัน
ใจเย็นก็โถย
อ้าวใจเย็นๆสิพ่อ
อย่าสวนนะเว้ย
ใจเย็นแหม่
มีเรื่องกันนะคะ
เออแล้วก็บอกคนอื่นกินนะเมาไม่เป็นไรละเป็นห่วงแต่ไอ้นี่คนเดียว
ไม่เป็นไร
เอาเวลาเมาไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่อง
ไม่เหมือนยังไง
เอาอีวันนั้นมาอัดซีดี
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยพักเดียวนะมันกินเหล้า
เป็นไง
ลากถังขยะรอบสตูเลย
วาย
แล้วแล้วกูเมามึงทำไมไม่ห้ามกูล่ะ
มึงไม่ห้าม
ห้ามยังไงแล้วกูก็นอนในถังขยะ
อ้าว
รั่วทั้งคู่
กินกินกินเลยค่ะ
เรา
แหมหนูเปรี้ยวปาก
แล้วแล้วเมาไม่เหมือนชาวบ้าน หมอก็เหมือนกันอีวันนั้นเมาเยี่ยวรถโทรทัศน์
อ่ะแล้วมึงเห็นมึงไม่ห้ามกู
ห้ามไงผมก็เยี่ยวอยู่หลังตู้เย็น
เจ้ามาอีหนู
เฮ้ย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 หัวหมอเฮ้ยเฮ้ย
โทษโทษโทษหมอเนี่ยน้ำมันเคี่ยวตรงต่อแล้วดูหัวหมอหัวไปถั่วต่อไงขอโทษโทษไม่ถือกัน
จ้าจ้า
มีเมียยังคะ
อย่าสวนนะเว้ยโอ้ยอมรับเว้ยยอมรับงานนี้มันงานช้างเว้ย
งานมันใหญ่อยู่แล้ว
เนี่ยช้าง
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
ใช่
ตามสบายเลยนะพวกเราตามสบายเลย
งานแต่งใครวะ
อย่ายุ่งกับเมียผม
เอ้า
มีเมียแล้วเหรอ
มีแล้ว
น้องกูไงน้องกูไง
น้องมึงใครวะ
หมอนะ
อ๋อให้อนาวกับลำลำหับเหรอ
เริ่มกันได้
นาวกับลำหับ
จะพูดให้ฟัง งานแต่งน้องฉันวันนี้ยิ่งใหญ่มโหฬารเหล้ายาปลาปิ้งมีเยอะแยะเอาให้เต็มที่เต็มที่เดี๋ยวจะเกิดอะไรหมดเมื่อไหร่บอกกันเลยนะ
บอกเลย
เดี๋ยวสั่งให้เด็กเอามาให้พ่อแม่ฉันมีพอมีพอมีอ่ะสหายอีกสักหน่อยนึงลักษณะไม่ค่อยกินกันเลย
คนเรามันไม่แน่นะจำไว้ว่าสักวันหนึ่งวันนี้กับเมื่อวานมันคนละวันกันวันนี้ชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนจำไว้
มันจะไม่แน่ยังไงก็เห็นอยู่เขาแต่งงานกันวันนี้
เพราะว่าชีวิตวันนี้ไม่ใช่เมื่อวานชีวิตเมื่อวานไม่ใช่วันนี้จำไว้
รอพิสูจน์ดูก็ได้
พูดเหมือนจะให้คิดเอาเป็นว่าเต็มที่ก็แล้วกันสำหรับงานนี้อืม
เป็นยังไงบ้างล่ะเพื่อน
เป็นยังไงบ้างน้องพี่
น้องสหาย
อีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันอ่ะเพื่อเป็นเกียรติงานแต่งงานของน้องของข้า
เชิญ ขอบใจ
ส่วนตัวข้าสหายขอพอก่อน นะ ตอนนี้ทุกคน ก็หลับไหล ไปตามแผนที่เราได้วางเอาไว้ <laughs> งอด
สะใจกูเว้ย
ไปตามแผนที่เราวางไว้ ไปทำภารกิจให้มันเสร็จสิ้นเถิด
ไป
ระวังนะ จะระวังกิ่งไม้ เจ้าคงจะเหน็ดเหนื่อย พักที่ทัพของเราก่อน ลำหับแม่เอ่ย เท่านี้ เจ้าก็คงจะรู้แล้วสินะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำ ก็ทำเพื่อเจ้า ทำเพื่อต้องการให้พ่อแม่ของเจ้า นั้นล่วงรู้ว่า พี่รักลำหับมากแค่ไหน แม้แต่ชีวิตพี่ก็ยอมสละให้ลำหับได้ ผิดหลักของพี่ มันเปรียบเสมือนบิลา ที่อาบยาพิษ ขอหวานเจ้า ช่วยรักษาใจ พี่ฮาหนาวผู้นี้ด้วยเถิด อย่าปฏิเสธในความรักของพี่เลยนะ
ใหญ่นะ ไม่นะ
พี่ต้องการเจ้า
ปล่อยไม่ปล่อย
ลำหับ ใครวะ ใครวะ ไอหมารอบกัด มึงเป็นใครวะ ถ้ามึงแก้แน่จริง มึงรอกูอยู่นี่ มึงกับกูจะได้เห็นดีกัน ลำหับ จะรอพี่อยู่นี่นะเดี๋ยวพี่มา พี่จะขอตามจับตัวไอ้คนร้ายที่คิดขัดขวางในคืนวาของเราเจ้ารอพี่นะเดี๋ยวพี่รีบกลับมา มึงกับกูมันจะได้เห็นดีกัน
ข้าจะทำอย่างไรดีนี่
น้ำหับ
พี่สมพลา
ไปกับข้าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวค่อยคุยกัน
เฮ้ย
มึงอย่าหนีนะ
ไอ้งดไอ้งด
ใครวะ
ลงไหนดิ
ใคร
ไปรู้เลยไปเร็ว
ใครวะ จับได้ มึงสองคนตายแน่ใครวะเฮ้ย ใคร เฮ้ย ใครคว้างกูวะ ใคร มึงหมารอบกัดดีกว่า เป็นใครวะ โอ้ย โอ้ย ใครวะ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย มึงสองคนเก่งจริง มาสู้กันซึ่งหน้าสิวะ เฮ้ย หรือว่า ไม่ได้การแล้ว คงจะเป็นกลลวง ให้เรา หนีห่างจากลำหับเป็นแน่แท้ ลำหับอยู่คนเดียวลำหับ ลำหับไม่ได้การแล้วลำหับพี่จะกลับไปหาเจ้าลำหับลำหับ
ไอ้โง่ ใจแล้ว ทีนี้เราก็ช่วยเพื่อนเราได้สำเร็จแล้วใช่เอางี้นำความนี้ไปบอกมันไปไป
ลำหับ ลำหับ ลำหับจ๋า ลำหับ พี่กลับมาแล้วจ้า ลำหับ เจ้าอยู่ไหนอะ ลำหับ ลำหับ คงมาแต่งงานของเจ้า ที่เจ้าไม่อยู่นี่ เจ้าไปไหนอะ ลำหับ โอ้ อนิจจา เจ้าดวงจิต คงเป็น ความผิด ของพี่ เห็นกันหลัดหลัด พลัดกับนาลี ทุกใจ เหลือที่ท่วมทน แค้นใจ ภัยรี นี่ปองร้าย ช่วงชิง มุ่งหมาย เยาวมิตร พี่ยืนกำสด หมดสิทธิ์ หลงทางหลงทิศ สับสน หรือว่าน้องเจ้า จะตกใจ หนีหาย เข้าในใต้เนื้อ ถูกหมีขยำ นั่นกลายเป็นเหยื่อ ร่างคงไม่เหลือ ล่วงหล่น ถึงชั่วค่อนคืน ไม่ยืนควรคำ จะขอติดตาม คู่ตน ลำหับ จะไปหาเจ้าลำหับ
ลำหับ สีหน้าของเจ้า ทำไมถึงกังวลแบบนี้ เหตุผลที่ข้าพาเจ้ามา เพราะว่าข้าทำใจไม่ได้ที่จะให้เจ้าเป็นของฮาเนา แต่ถ้าหากว่าการกระทำของข้า มันทำร้ายจิตใจของเจ้าแล้วเราก็ ข้าจะพาเจ้ากลับไปหาพ่อกับแม่ไปหาฮาเนา
เดี๋ยวพี่สมพลา ช้าก่อน พี่ลืมไปแล้วหรือยังไร ว่าเราทั้งสองคนเคยสาบานกันไว้เคยให้สัญญากันไว้ ชีวิตของฉันลำหับ นับตั้งแต่วันที่รอดพ้น จากงูพิษกัดในครั้งนั้น พี่เป็นคนช่วยเหลือฉันไว้ ชีวิตฉันก็ต้องเป็นของพี่ ฉัน ฉันบอกแล้วไงว่าฉันมาที่นี่แล้ว มันจะเป็นด้วยเหตุผลกันใดก็ตาม ฉันขอแค่ว่า พี่อย่าส่งฉันคืนหรือพี่จะส่งฉันคืนจริงๆหรอ
ขอเพียงเจ้าอยู่กับข้า ร่วมสุขร่วมทุกข์ไปด้วยกัน ถึงแม้จะตาย ข้าก็ตายตาหลับ สาบานกับข้าสิ ว่าเจ้าจะมั่นรักของข้าตลอดไป
ก็ได้ ถ้าเป็นความสบายใจของพี่ ฉันลำหับก็ยินดีจ้ะ ข้าแต่ เจ้าป่าเจ้าเขา ผีปู่ผีย่า เทพาอารักษ์ทั้งหลายที่สถิตสถานที่แห่งนี้ ขอให้ลงมาเป็นสักขีพยานให้กับข้าพเจ้า ลำหับและพี่สมพลาด้วยเถิดว่า ความรักของสองคนเราครั้งนี้ จะรักกัน จะดูแลกัน และก็จะอยู่กัน จนกว่าจะสิ้นลมหายใจ ให้เป็นอมตะรักแห่งเราเราไพร ฉันจะรักพี่สมพลาจนกว่าชีวิตฉันจะหาไม่จ้ะ
ขอบใจเจ้ามากนะ
มาเคียงคู่ อยู่ในถ้ำ ไปพร้อมกับธรรมชาติ หอมพฤกษา ดารดาษ ด้วยบรรยากาศ สดชื่น
มันว่าใครๆ เขาก็รู้ ไอ้เรื่องเจ้าชู้ ของพี่ จะรักกันไป สักกี่ปี น้องกลัวจะมี คนอื่น
ขอเชิญแม่หล่อน มานอนซบ
ตายแล้ว
อยู่กับพี่นพ พารัตน์
ดูทีสิ
แม่ยาได้ป้อง ได้ปัด แม่ยาได้ขัด ได้คืน ทั้งสองแขน พี่จะไม่ถอด แล้วพี่จะกอด ทั้งคืน
ดีใจด้วย ที่งานแต่งของเจ้าหานาวมันสำเร็จลุล่วงไปโดยดี
ถ้าไม่ได้ผู้ใหญ่แล้วงานนี้คงไม่สำเร็จอย่างแน่นอน
ข้าพร้อมยินดีเสมอแหละเพื่อเจ้า